ารย์เห็นพูดดังเหลือเกิน
แต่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 ทำรู้สึกหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้ม
อืม
คือคือที่
หน้าอะไร
ครับครับ
แล้วคือหมายว่ามีจิตใจที่ดีไง
ค่ะ
จิตใจครับ
คะคือว่าแล้วก็กลายเป็นครูนี่ฮะนี่คือหมอใช่ไหมฮะเนี่ยคือคือไม่ใช่ความมั่นคงในครอบครัวจากครอบครัวก็สู่ชุมชน
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือจิตอาสามีแล้วก็รับความรู้อยู่ทุกวัน
ครับ
และยังถ่ายทอดต่อคนอื่นอีก
ได้
ค่ะ
ใช่ไหมแทนที่จะไปสร้างโรงเรียน ใช่ไหมฮะจากครอบครัวเนี่ยสู่ชุมชนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นดุลยภาพบำบัดเนี่ยมันไปมันมันมันไปได้มันไป
ใช่ ค่ะ
ครับ
ได้แบบ
โดยเฉพาะนักเรียนเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆก็ถือว่า
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
โอกาสดี
ค่ะใช่ค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะคือลูกสะใภ้ใช่ไหมคะแล้วลูกชายก็เป็นอาจารย์อยู่นะที่จุฬา
ครับ ครับ
อยู่จุฬาอาจารย์
ใช่ไหมคะก็เหมือน
ครับ
จุฬา
กันนะคะก็มีจิตอาสาแนะนำนะคะแล้วก็ลูกสะใภ้นะคะไม่ใช่จะเข้าสอนอย่างเดียวคือหมายว่า
ค่ะ
ครับ
ไปสอนครู
สอนครูค่ะ
หาสอนครูในโรงหา
โอ้โหสอนครูด้วยครับ
อ่า
สอนครูในโรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วก็แนะนำอ่า
แล้วก็ยังแนะนำให้ครูเนี่ยนะคะพานักเรียนมาดูดุลยภาพชีวิต
มาดู
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมใช้คำว่าดุลยภาพชีวิตเพราะบำบัดนี่มารักษาแต่ถ้าดุลยภาพชีวิตได้
ครับ
ค่ะ
ครับได้เห็น
ใช่ไหมคะ ได้เห็นคุณครูลูกสะใภ้ครูเนี่ยน่ารักบอกว่าคือการที่ส่งเสริมสุขภาพใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะแล้วเอาตั้งแต่เด็กไงคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเนี่ยคือจิตวิญญาณที่ความเป็นครูอยากจะให้ความรู้กับเด็ก ใช่ไหมคะเป็นการส่งเสริมสุขภาพคือความรู้นั่นมันไม่ใช่ความรู้แต่ท่องหนังสือท่องจำ
ใช่ ค่ะค่ะ ใช่
ครับ
ใช่ไหมดุลยภาพชีวิตเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นคลุมไปหมดเลยนะคะ
ครับ
ในดุลยภาพบำบัด
ครับจากนั้นแล้วเวลาผมไปฟังเรื่องผ่าเข่าบางทีเขาใส่อะไรอ อวัยวะอะไร
อ่าใช่
อะไรนะโลหะ
โลหะค่ะ
มันเป็นยังไงครับอาจารย์ย้อน
คือคืออย่างนี้เนี่ยนะคะ เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะคะเนี่ยอย่างคุณนงนุชเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อธิบายให้ชัดเจนนะเมื่อกี้นี่ดูรูปนะคะ
ครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะจะเป็นตัวยึดที่กระดูก
ครับ
ถูกไหมคะแล้วกระดูกก็จะมีเอ็นจากกล้ามเนื้อเป็นเอ็นเพื่อพาดในกระดูก
ครับ
ค่ะ
ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ถูกไหมคะกระดูกนั่นก็ย่อมอะไรคะ เสียดสีกัน
ใช่
แล้วพอเสียดสี
อืมก็มีเสียงดัง
ถูกต้องไงคะ
ครับ
ตอนนี้เสียดสีกันคือหมายความว่ามันก็มีหมอนรองกระดูกถูกไหมคะตามข้อ
ครับ
ค่ะ
หมอนรองกระดูกก็เหมือนกับว่าถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วพลิกไปพลิกมา ก็ทำให้ถูกบี้มากขึ้นไหมคะ
ครับ
หมอนรองกระดูกก็จะต้องบี้แบนไหมคะ
ใช
อื่ม
พอนานไปนานไปเนี่ยนะคะอย่างที่บอกน้ำมีน้ำส่วนมากใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
แล้วก็น้ำปริ้นออกมา
ครับ
ก็บี้มากๆมันก็ของธรรมดาเนื้อที่ไหนใช่ไหมคะมันก็ต้องมีน้ำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
และการที่บี้มากๆน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่คือช่วยใช่ไหมคะเพื่อ
ครับ ครับ
อืม
ที่ความยืดหยุ่น
ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ นะคะแล้วก็หมอนรองกระดูกที่ไหนตามเข่าตามกระดูกสันหลังก็ต้องมีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ากดไปมากๆบี้มากๆเสียดสีมากๆ
อื ม
ครับ
น้ำเนี่ยหายหมดไหมคะ ไหลออกมาเราก็ต้อง
เจาะอืมเจาะ
ฉีดน้ำเจาะน้ำออก
ใช
น้ำครับ
ดูด่น้ำออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ดูดน้ำออกแล้วก็นึกว่าหายแล้วก็ฉีดยาเข้าไปเพื่อให้หายปวด
ค่ะ
แต่ไอยานั่นเข้าไปเนี่ยยามันเป็นยาสารพัดนึกก็จริงแต่มันไม่ทำให้กล้ามเนื้อมันก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไม่แข็งแรง
ครับ
ไม่แข็งแรงฮะ
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็กระดูกก็ทำให้กร่อนได้แต่มันเหมือนกับว่าชั่วคราวหายตอนนี้ความรู้สึกหาย กล้ามเนื้อที่อ่อนแรงก็ยิ่งกดมากขึ้นไหมคะ
ค่ะค่ะ
มากขึ้น
ยิ่งกดมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดใช่ไหมคะมันก็หมดไปเขาก็ต้องมาเอาเหล็กอะไรก็ได้ถูกไหมคะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
มายึดเพื่อให้
อ๋อแทนเข้าไปแทน
อ๋อค่ะไว้แถบ
<laughs> เขาต้องเขาต้องดึงออกจากกันไม่งั้นก็เสียดสีกันเขาที่บอกเข่าเสื่อม
ใช่ใช่ใช่เข่าเสื่อม
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราจะไปทานแคลเซียมทานได้อย่างไรล่ะคะ
ครับ คุณอนุชครับถ้าทำอย่างนั้นวันนี้น่าจะเป็นยังไง
<laughs>
<laughs> ที่มีโลหะไปอยู่ในเขา
เพราะก็ใช่เนี่ยไม่ไม่ยอมทำเพราะว่ากลัวและอีกอย่างก็เดินได้อะมันอยู่ที่ใจ
ใช่ เห็นไหมคะเนี่ยคือจิตเนี่ยตัวนำ
ครับ
อ่าอยู่ที่เรา
ครับ
ค่ะ
ถ้าเรานึกว่ายิ่งเจ็บยิ่งไม่ไหวมันก็ยิ่งเดิน
ครับ
ใช
ไม่ไหว่
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ โอ้คุยกันแป๊บเดียวอะเวลาเหลืออีกห้านาทีห้านาที
อ่ะหมด <laughs>
เออผมยังติดใจเรื่องขาที่ว่าทำไมนะโทษขาโก่งอ่ะ
ขาโก่ง
อ่า
ตอนนี้หายไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะนะคะ ก็ต้องถามคุณหมอ
บอกได้เลยเนี่ยนะคะครั้งแรกเป็นครึ่งวงพระจันทร์ใช่ไหมเวลานอนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครึ่งวงกลมนะคะ
ค่ะ
อ๋อคือ
ตัดครึ่ง
ขึ้นมากลค่ะค่ะ
วงกลม
ใช่ไหมครึ่งวงกลมแล้วตัดครึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะโก่งอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยนะคะถ้าไปเดินดูยืดดูเมื่อกี้ยังบอกบอกครั้งแรกบอกคุณนงนุชบอกโชว์โชว์บอกคุณนงนุชบอกไม่โชว์
จะว่าจะยกโชว์บอกไม่เอา
<laughs> ก็เลยบอกให้ให้ยกตัวอย่างนะคะแต่ถ้าโชว์
บอกให้โชว์ <laughs> บอกให้โชว์หน่อยค่ะบอกไม่ต้อง
งามมากจริงๆเนี่ยนะคะบอกได้เลยฮะคือคือคือ
จากนั้นวันหลัง แสดงว่าวันหลังต้องถ่ายรูปไว้ตั้ง
ถ่ายรูป
ก่อนก่อนที่จะมารักษา
คือถ้าถ่ายได้จะ ถ่ายก็เห็นเห็นชัดเจนค่ะแต่ว่าไม่อยากจะโชว์ไงคะ
<laughs> ชัดเจน
<laughs> ถ้าใครอยากจะมาดูเป็นส่วนตัวคุณ
<laughs>
เพราะเพราะเพราะเราเหยียด
นงนุชไม่ไม่รังเกียจ
ก็
เรื่อยๆไงทำขาฮ่าฮ่าเห
อ๋อเหยียดเรื่อยๆ
<laughs> ตรงค่ะ
ยียด เช้าเย็นค่ะเพราะว่า
แปลกไหมคะตรงค่ะ
จากนั้นแสดงว่ากระดูกแม้เราจะมีอายุก็ยังปรับเปลี่ยนตัวมันเองได้โดยธรรมชาติ
เซลล์ทุกเซลล์นะคะคือ
ค่ะ
ครับ
ขนาดเซลล์ประสาทเนี่ยตัวเซลล์เนี่ยมันจะตาย
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่เส้นประสาทเนี่ยเขาเรียกว่าขาประสาทเนี่ยเดนไดรต์มันจะเกิดจนวันตายเรา
อืม
อ๋อยังยังเกิดอยู่
อ๋อยังเกิดอยู่
เพราะฉะนั้นเซลล์ประสาทเนี่ยมันก็จะงอกไปกล้ามเนื้อก็จะงอก
อื
ครับ
กล้ามเนื้อยิ่งเราอย่างที่บอกจิตใช่ไหมฮะ
ม
ครับ
จิตเข้มแข็งเราจะสู้ไม่ปวดเราก็
อ่า
ครับ
ยิ่งยืด
ค่ะ
มันก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น
ใช
ครับ
พอ่แข็งแรงขึ้นก็จะดึงกระดูกขึ้น
ค่ะ
ครับ
เพราะเคยมีแล้วไงคะมีผู้ใหญ่นะคะที่มา
ครับ
แล้วไปตรวจห้าปีให้หลังแทนที่จะกระดูกกร่อนไม่มีเลย
โอ้โห
<laughs> นี่เรื่องจริงนะคะ
ครับ
นะคะวันหลังคงถ้าใครสนใจก็นะคะ
เออ
กรณีศึกษากรณีกรณีครับ
มาเอาหนังสือเพราะว่า ท่านท่านเขียนหนังสือให้ท่านเขียนหนังสือให้เลยมอบให้เลย
อ๋อให้เขียนหลักฐานให้เลยโอ้โหครับ
หักหลักฐานให้เลยค่ะเพราะไปตรวจเครื่องตรวจมวลสารของกระดูกด้วย
ครับ
ค่ะ
ทุกคนแปลกใจ
ครับ
ห้าปีให้หลังบอกถ้าใครว่าเสื่อมของท่านไม่เสื่อมเลย
ครับ
<laughs> แต่
ครับ
แบบแปลกมากแต่ท่านเขียนเลยนะคะ
ครับ ครับคุณนงนุชครับท้ายสุดมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านนะกรณีที่ว่าเนี่ยเราผมให้ทายว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็
<laughs>
ที่กรณีปวดเข่าเนี่ยครับ
เขียนเขียนตอบมาแล้วเดี๋ยวให้รางวัล
เออครับ
<laughs>
<laughs> มีอะไรจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ กรณีที่ตัวเองได้ไปรักษาตัวเองปวดเข่าเนี่ยครับ
ว่า ก็รู้สึกไปรักษาแล้วก็ เอ่อภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ได้ไปเจอคุณหมอนี่
ครับ
ทีแรกจะไปที่อื่นหาหมอ
ครับ
แล้วก็ลูกสะใภ้บอก คุณแม่ไม่ต้องไปที่ไหนหรอก เดี๋ยวจะพาไปเองที่เนี่ยคุณหมอเขาเชี่ยวชาญทางนี้
ครับ
ก็ไปแล้วรู้สึกทำแล้วก็สบายขึ้นเยอะเพื่อนๆยังถามว่าทำไมเดินได้ดีกว่าเก่าไปทำอะไรมา
ครับ ครับ
ก็บอกกายภาพแล้วก็ไปฝังเข็ม
ครับ ครับ
ก็ภูมิใจที่ได้ไปหาคุณหมอรัต
ครับ
ค่ะ
ครับแต่แต่อาจารย์รัฐสุดท้ายในพักครึ่งครึ่งนี้นะครับอาจารย์คนไข้กรณีคุณนงนุชนะครับอาจารย์
ดาวัลย์เนี่ย
บอกได้เลยเนี่ยนะคะคืออยากจะสื่อให้ผู้ชมเนี่ยนะคะ
ครับ
เมื่อกี้นี้คำพูดน่ะดีมาก จิต ใช่ไหมคะ
ใช่จิต
จากจิตเนี่ยนะคะต้องเข้าใจปัญญาต้องเกิด
ครับ
ค่ะ
เข้าใจเสร็จจิตต้องมั่นคง
ครับ
จิตมั่นคงก็ต้องความพยายามใช่ไหมฮะจิตตะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พยายามทำถ้าเราไม่ทำไม่สู้ใช่ไหมคะอย่างคุณตัวนี้สำคัญที่สุด
ใช่
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการนะครับดุลยภาพบำบัดกับความมั่นคงในครอบครัวนะครับจะเห็นว่ากรณีของคุณนงนุชมีเรื่องน่าศึกษา ครับท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้โดยตรงนะจะได้
ค่ะทายถูกทายถูกเดี๋ยวคุณนงนุชให้รางวัลใช่ใช่
จะได้พูดคุย จะได้พูดคุยกันเต็มที่แล้วก็ทายก็มาเลยครับว่าคุณนงนุชนี่อายุเท่าไหร่รับรองจะมีรางวัลเป็นหนังสือให้อ่านแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ต้องขอพักสักครู่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเราได้พูดคุยเรื่องดุลยภาพบำบัดกับความมั่นคงในครอบครัวนะครับแล้วก็คุณนงนุชได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการปวดเข่าแล้วก็วิธีการรักษานะครับแต่ว่าในช่วงนี้ครับจะได้พูดคุยกับคุณสุภาวดีตั้งจิตศิริชัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ แล้วก็คุณสุภาวดีก็มีเรื่องราวอีกแบบหนึ่งนะครับว่าดุลยภาพบำบัดเนี่ยกับความมั่นคงในครอบครัวเนี่ยจะมั่นคงอย่างไรก็ต้องขออนุญาตว่าคุณสุภาวดีเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านใดที่ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องฟังเรื่องนี้แล้วล่ะครับหนีไม่พ้นแล้วครับ
ฟัง ฟังใช่
คุณสุภาวดีเล่นกีฬาอะไรครับในยุคแรกๆที่เป็นเด็กที่ชอบเล่นนะครับ
ช่วงแรกๆตอนเป็นเด็กเนี่ยค่ะก็จะกระโดดหนังยางก่อน
หนังยางครับ
หนังยางทั่ว
หนังยาง
ครับ
ทั่วไปนะคะ
ใช่หนังยางมันมีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
ยืดหยุ่นค่ะใช่
ครับ
ทีนี้พอเราเล่นคนเดียวเข้าบ้านละ
ครับ
เข้าบ้านเล่นคนเดียวก็เป็นเชือกฟาง
ครับ
ผูกกับระเบียง
เพราะไม่เพราะว่าไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อน
ครับครับ
ดึกแล้วไงคะ
ครับ
อืม
กระโดดหนังยางคนเดียว ใช้เชือกฟางผูกระเบียงมือหนึ่งจับแล้วก็กระโดด
ครับ
ปรากฏว่ามันไม่ได้ยืดหยุ่นเพราะว่ามันเป็นเชือกฟาง
เชือกฟางครับ
อืม
ถ้าหนังสติ๊กมันยังมีความยืดหยุ่น
ยืดยืดหยุ่นค่ะใช่
ใช่ใช่ครับ
พอเชือกฟางเราต้องจับให้ได้ระดับเราจะกระโดด
ครับ
กระโดดข้ามไปปุ๊บ ตกเลย
โอ้
อืม
เอว
พลิก
พลิกลงไปนั่ง
อืม
อ๋อ
แล้วก็จับข้างๆว่าโอ๊ยฉันปวดเหลือเกิน
อืม
ครับ
อืม
นั่งอยู่นาน
ครับ
ค่ะนั่นคือจุดเริ่มต้น
เอ๊ะ อย่างนี้ผมนึกถึงตอนเป็นเด็กอะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเลยสงสัย <laughs> ว่ายังกีฬายังไงมันถึงจะเป็นยาวิเศษหรือกีฬายังไงมันไม่ใช่ยาวิเศษครับอาจารย์
นี่ไงฮะ ค่ะ คือจริงๆเห็นไหมคะเนี่ยคือกีฬาเนี่ยนะคะคนโบราณที่พูดทำไมกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ง่ายๆการออกกำลังกายเนี่ยนะเขาไม่ได้ทำอะไรมากมายก่ายกองใช่ไหมฮะคือการละเล่นเนี่ย
ครับ
<coughs> เรามีอาชีพอะไร สังคมสมัยโบราณเนี่ยมันต่างกับยุคนี้
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นคุณสุ <coughs> ลองนึกภาพสิเรียนหนังสืออะ ใช่ไหมคะคุณสุภาดีเราก็เรียนใช่ไหมเดินเล่นเล่นมีกระดานแผ่นเดียว
ค่ะ
ครับ
กระดานชนวนแผ่นเดียวนะคะหรือว่าหนังสือเล่มเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
สมุดเล่มเดียวแล้วก็วิ่งวิ่งเล่นเล่นก็ไม่ต้องอะไรมากแต่ณวันนี้ใช่ไหมยุคคุณสุภาวดีเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมหนังสือเท่าไหร่
กระโดดหนังยาง
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลาถึงพูดถึงไม่มีอะไรจะเล่นใช่ไหมฮะการเล่นสมัยก่อนเนี่ยเราก็เดินวิ่งเล่นกันวิ่งเปรี้ยวอะไรกัน
ครับ
อ่าใช่
กลางแดดแต่นี่นี่มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ
ครับทีนี้หลังจากหนังสติ๊กหลังจากเชือกฟางเล่นอะไรครับกีฬา
ฮะ ฮะ
เล่นหกสูงค่ะ
เห็นไหมคะ
อ่าเริ่ม
ตอนม
เห็นไหมคะ
เริ่มแล้วหกสูง
ค่ะ
เริ่มนะคะคือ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 เนี่ยนะคะจากสังคมภายนอกมาไงคะ
ค่ะ
ครับ
สังคมจากภายนอกเขาเรียกอะไรพวกยูโดใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
คือบอกว่าเนี่ยต้องความร่างกายแข็งแรงใช่ไหมต้องใช้เนี่ยนะคะหลากหลายยิมนาสติกนะกำลังฮิตกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยยุคคือครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ยุคก่อนเนี่ยกีฬาเนี่ยธรรมดาคือหมายความวิ่งเดินเร็วใช่ไหมฮะ
ครับ
บางทีเราก็เอ่อไอ้อะไรนะคะเขาเรียกเอ่อก็ไอ้ไอ้ไอ้โยนอะไรนะเล่นกันง่ายๆใช้ใช้หรือขี่ม้าย่านไม้กล้วยเนี่ย
ครับ ครับ
อืมการกลวย
แต่ละการการกล้วยฮะใช่ไหมฮะแล้วเราก็เล่นกันแบบใช้ธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็กล้ามเนื้อก็แข็งแรงเพราะเราเรียนหนังสือไม่ใช่ว่านั่งเรียนกี่ชั่วโมงหกชั่วโมง
มาการกล้วยครับ ครับ
แบกหนังสืออีกกระเป๋าอีกสองใบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะร่างกายมันก็ต่างกันไงฮะความความพร้อมของร่างกายเนี่ยต่างกัน
ครับ ครับ ทีนี้พอเล่นหกสูงนี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
คือต้องบอกว่าจากยืดหยุ่นเนี่ยก็คือจากวิชาที่เราเรียนตอนมหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อตอนตอนเป็น
ค่ะ
ตอนอยู่มหนึ่งเป็น
วิชาโรงเรียนในโรงเรียน
ใช่ค่ะ
วิชาเป็นพละศึกษา
อ๋อครับ
ใช่
มียืดหยุ่น
ครับ
ค่ะใช่
เราก็ชอบโอ้โหได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับ
ก็ยืดหยุ่นซ้อมเองหกสูงหกสูงเสร็จแล้วอยากขึ้นมายืนเอง
เห็นไหมคะ
ด้วยขาเพราะหกสูงเนี่ยยืนด้วยมือสองข้างแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
กำแพงคัดชี้ฟ้า
ใช่ มันเหมือนกับเล่นโยคะ
ครับ
headstand กับ
ครับ
shoulder stand ไงฮะ
ฮะ
ครับ
น่ากลัวมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
น่ากลัวจริง
ครับเกิดอะไรขึ้นครับเล่นไปเล่นมา
ทีนี้อยากอยากจะอยากจะ
ๆอืม
กลับมายืนด้วยเท้าสองข้างของเรา
ครับ
ยังทำไม่ได้ซ้อมที่บ้านก่อน
อืม
อ๋อ
ซ้อมกับเตียงนอน
ค่ะ
อ๋อเตียง
ทิ้งตัว
เห็นไหมฮะ
มันสูงเตียงมันสูง
ทิ้งตัวลงที่เตียง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเรายังไม่ได้ก็ลงเตียงก่อนปรากฏว่า
ครับ
ผิดจังหวะหรือว่าเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
นะคะไอ้ตรงข้อต่อของเตียงนะคะตรงข้อพับเป็นเตียงสปริง
เป็นเหล็ก อืม
ค่ะ ลงไปปุ๊บปัก
โอ้โห
ตรงข้อต่อตรงนั้นค่ะอ่ยู่ที่กลางหลังเราเลย
ใช
โอ้โห
เห็นไหมคะ
ก็
คือคือจริงๆเนี่ยนะคะคือพูดง่ายว่าการที่ทำอะไรเนี่ยนะคะเรา
สุด
เนี่ยถึงบอกการเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีเลย
ๆค่ะ
เราทุกอย่างลองเองลองผิดลองถูกเองเ
ครับ
ค่ะ
ห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการกีฬาที่พูดถึงเนี่ยนะคะมันต้องมาเริ่มต้นกันเข้าใจใหม่เนี่ยกำลังทำหนังสือเรื่องกีฬาเนี่ยนะคะ
จะ อืมอาจารย์ครับนี่ฟังดูอย่างนี้ครูบาอาจารย์ต้องเตือนว่าห้ามไปเล่นเองที่บ้าน
หาน่ากลัวจริงๆค่ะ ต้องเตือนค่ะ แต่ปรากฏการณ์เนี่ยนะคะครูบาอาจารย์ไม่มีใครเตือนเลยมีแต่บอกว่าหนึ่งม้วนตัวนะคะใช่ไหมคะในโรงเรียนเดี๋ยวนี้นะกลาย
อืมค่ะใช่ใช่
ครับ
เป็นพละแค่กระโดดเชือกเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเหลือเชื่อไหมคะ
ครับ
นะคะกระโดดกันเข้าไปเนี่ยแล้วโครงสร้างของคนไม่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็การม้วนตัวเนี่ยทำให้เด็กพิการเคยใครเคยคิดมั่งไหม
อืม
ครับ
เพราะว่าร่างกายเนี่ยยังไม่พร้อม
อืม
แล้ววิธีคิดเนี่ยนะคะคือพูดง่ายๆครูเองใช่ไหมบอกทำไมคนนี้ทำได้อีกคนทำไม่ได้ก็ร่างกายเหมือนกันไหมคะ
ไม่ไม่เหมือนกันครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ครูไม่ได้บอก
ซึ่งตรงนี้ควร เห็นไหมครูไม่บอกเพราะครู
ทีนี้มันเป็นเป็นไปได้หรือเปล่าครับอาจารย์ว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่มีฐานไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ครับ
ไม่เข้าใจครูพระไม่มีฐานเลยโครงสร้างเนี่ยนะคะมันไม่เหมือนกันสักคนเดียวแล้วครูบาอาจารย์เนี่ยกว่าจะเป็นครูพระ
ครับ
เขาแหมซ้อมมาฝึกเต็มที่แล้วอยู่ๆมาเอาเด็กให้ได้
ครับ
แค่ม้วนตัวแล้วทุกคนเนี่ยก็ผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วเด็กพิการอีกเท่าไหร่ใครทราบ
ครับ
อืม
มั่ง
ครับ
แล้วมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นอีกเท่าไหร่มีใครทราบบ้าง
ครับ
เนี่ยอย่างคุณสุภพรเนี่ยนะคะคุณสุภพรต้องเล่าให้ฟังคือบอกว่ายินดีที่จะมาออกรายการเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นคุณสุภพรทุกข์ขนาดไหนต้องเล่าให้ผู้
ครับ
ค่ะ
ชมฟัง
แล้วต้องไล่ไปว่าพอหลังจากหกสูงเล่น
ไม่เข้าใจอะไร
หกสูง
อะไรครับ
ก็เล่นยูโดเป็นหุ่นให้
อ๋อ
อ่าเห็นไหมคะ
เพื่อน
อ๋อชอบกีฬาจริงๆ
เห็นไหมคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ชอบกีฬา
อ่
ค่ะ
จริงๆครับ
า
ก็เป็นหุ่นให้เพื่อนแล้วก็ ทุ่มลงไปปรากฏว่าจังหวะนั้นอะเราไม่ได้เก็บคอ
อ๋อ
คอมันก็หักปัก
อืม
อยู่บนเบาะนะคะอยู่บนเบาะ
เห็นไหมคะ
เสียงดังเลย
ดังมากค่ะทั้งห้องตกตะลึง
อืม
โอ้โห
แต่ครูไม่ตะลึงครูบอกเธอไม่เก็บคอเอง
เห็นไหมคะเห็นไหมคะคือคือคือมันไม่ได้ของพวกนี้เนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าการที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันจะต้องมาประเมินใหม่ทั้งประเทศเลยบอกได้เลยการที่จะไปเรียนรู้อะไรอย่างสมมุติว่าคนเขายิมนาสติกที่เก่ง
อ้าว ครับ
อืม
แสดงว่าเขาไม่ได้ไปเรียนหนังสืออย่างเข้มงวด เช้าขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาออกกำลังกายว่ายน้ำออกกำลังกายเดินคือพูดง่ายว่าเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อทั้งระบบ
เตรียมพร้อมในเรื่องครับ
ค่ะ
แต่ของเรามาเล่นกันแบบเล่นๆนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะแล้วครูก็แบบว่ามันก็ไปฝึกมาเธอไม่ทำอย่างนี้เห็นไหมคะแล้วแล้วแล้วเกิดอะไรกันขึ้น
อืม
แค่โหนบาร์นะตกมาทีเดียวเนี่ยนะคะอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ผ่านมาห้าสิบปีเนี่ยนะคะทรมานขนาดไหนผ่าเข่าผ่าหลังผ่าจะผ่าคอคือทุกอย่างกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะเมื่อมันเสียหายไปอย่างคุณสุภาวดีเล่าเห็นไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วเด็กเราเล่นอีกเท่าไหร่ล่ะคะที่จะเกิด
ครับ
ใช่
ปัญหา
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงช่วงยูโดนี่อาการเริ่มมีแล้วใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วอะต้องบอกว่าอาการมันเป็นตั้งแต่ตอนที่เราตกหนังยางแล้ว
เห็นไหมคะ